สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการเตรียมของก่อนเปิดร้านค่ะ ตอนนี้แอนก็มาถึงโรงเบียร์แล้วนะคะ วันนี้เราเปิดขายที่ 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มค่ะ แล้ววันนี้แอนก็มาก่อนเวลา 30 นาทีค่ะ เราก็จะช่วยกันเปิดร้านนะคะ โดยปกติสามีก็จะทำการเปิดแก๊สให้นะคะ จุดทั้ง 5 เตาเลยค่ะ แต่ในการจุดแก๊สนะคะ แอนแนะนำให้เปิดพัดลมหูดก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ถ้าหากว่ามีแก๊สรั่วตรงไหนนะคะ มันก็จะกระจายได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ ส่วนแอนก็จะจัดเรียงผักสดเนื้อและซอสค่ะ เพื่อให้หยิบง่ายในการทำกับข้าวค่ะ
เรามีข้าวเหนียวขายด้วยนะวันนี้ เอ๊ะ Sweet rice for you นะ You ask all the time.
สำหรับวันเสาร์นี้เราก็ทำงานกันสองคนอีกแล้วค่ะ ส่วนพนักงานตอนนี้ได้มาแล้วค่ะ อาจจะเห็นบ้างในคลิปต่อไปนะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นวันเสาร์ลูกค้าก็จะอยู่ที่ 150 ถึง 200 คนค่ะ ทำกันสองคนก็ได้สบายมากเลยค่ะ แต่ว่าสงสารสามีนะคะ คือปกติแล้วเขาก็ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เสาร์อาทิตย์บางทีเขาก็ต้องมาช่วยค่ะ มีเพื่อนๆถามเรื่องอยากทำ food truck ต้องเริ่มต้นอย่างไร ต้องขออนุญาตเป็นคลิปหน้านะคะ หรือมีเวลาว่างกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวแอนจะมาตอบคำถามให้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ได้ทำการจัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีบิลเข้ามาแล้วค่ะ 2-3 บิลนะคะ แต่ว่าแอนอยากจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ตอนนี้คนนั่งเต็มบาร์เลยนะคะ แล้วก็รถเต็มลานจอดรถเลยค่ะ ขณะนี้เวลายังไม่ถึง 4 โมงนะคะ แต่ว่าเราก็ได้ทำการเปิดร้านก่อนเวลา 4 โมงเย็นนะคะ แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาทำการออเดอร์เรื่อยๆเลยค่ะ และวันนี้อาจจะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นในช่วงตอนเย็นนะคะ ประมาณ 5 โมงถึง 6 โมงค่ะ แล้วก็ลูกค้าสามารถนั่งทานได้ในบาร์นะคะ แล้วก็วันนี้อาจจะนั่งทานเบียร์ได้จนถึง 4 ทุ่มเลยค่ะ วันนี้ทางโรงเบียร์ก็ไม่มีกิจกรรมใดๆนะคะ แล้วก็เป็นวันเสาร์บรรยากาศปกติเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้แอนต้องขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ